เอาล่ะสสวัสดีครับผมชิมอนฮะ เอ้ยคุณไม่อย่าเพิ่งอยู่อยู่กับผมชิมอนฮะวันนี้ผม มาทำคลิปอะไรวันนี้ผมจะมา เออวันนี้ผมสั่งของไว้นะฮะผม สั่งพรมแล้วก็เอาพรมมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ เออนี่ก็โต๊ะคอมแล้วก็ตู้ figure นะโอเค ผมสั่งพรมมาวางไว้ตรงนี้ผมจะสั่งเก้าอี้แบบแขวนมาฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็อยากรู้ว่า แมวมันจะเล่นไหมหรือว่านั่งแล้วสบายไหมนะฮะแต่ว่าผมต้องย้ายแมวตัวออกก่อนเหลือแต่คุมะนะฮะ ทำไมที่ไม่ย้ายคุมะไปเพราะว่าเดี๋ยวคุมะกับมาเฟียมันจะไปกัดกันนะฮะห้องนู้น ผมจะย้ายไปห้องนู้นเพราะว่าเออ เดี๋ยวพี่เขาจะมาส่งของแล้วเดี๋ยวมัน ออกไปเพ่นพ่านแล้วมันอะไรอะ ยังไงดีเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันทำความวุ่นวายนะฮะก็เลยแบบเหลือไว้แค่ตัวเดียวดีโอเคคุมะอย่าเพิ่งออกลูก อืมงั้นเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้คือรอเออพี่เขามาส่งของนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนถึงพี่เขาส่งของเลยนะฮะ ไงคุมะกลัวพี่เขาเหรอลูกหึ หึ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวรอดูพี่เขาประกอบแล้วกันนะ
ถุงรองเนี่ยลูกค้าจะเอาออกไหม
อะไรนะฮะ
อันนี้ลูกค้าจะเอาออกไหม
อืมเอาออกก็ได้ฮะ
เอาออกเนาะ
ตอนนี้เขาเล่น อืมกินแล้วก็
โอเค
อืม
เดี๋ยวของ
ถุงนี่ลูกค้าเก็บไว้ไหมคะ
คะ
ถุงลูกค้าเก็บไว้ไหม
ไม่
<laughs>
ลูกค้าอยากได้สูงประมาณไหนเอ่ย หรือว่าต่ำ
โอ้สูงๆก็ได้ฮะ
ๆสูงเนาะ
อ่า
เดี๋ยวผมปรับระดับนี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวลองนั่งดูครับถ้าไม่เหมาะเดี๋ยวจะปรับให้ใหม่
ครับ อืมแค่นี้ก็ได้มั้งฮะ
<laughs> ได้เนาะเพราะว่าถ้าปรับขึ้นอีกข้อหนึ่งมันก็จะสูงขึ้นนะครับ
ได้ ครับ น่านอนอ่านหนังสือสุดๆไปเลย
อะไรนะ
ถ่ายหน้าแม่ชัดๆโอ้ย
อย่าให้เห็นว่ามีหน้าแม่นะ
มีอยู่แล้ว ทีนี้มีของใหม่มาดูเร็ว อีเม ไปดูเร็วไปดูเร็ว ไป เข้าไปไม่กลัวเหรอฮิเมะกลัวเหรอลูก ปิดประตูก่อน ฮิเมะกลัวเหรอ ฮิเมะกลัวเพราะเสียงดังใช่ไหมฮิเมะ เข้าไปแล้วเข้าไป เฮ้ยฮิเมะอย่าเพิ่งมานี่มาฮิเมะมา กลัวเพราะเสียงดังเหรอโอ้ย ฮิเมะ ฮิเมะมันน่ากลัวตรงไหน ขึ้นไปนอนได้ มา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  ไป เบาๆนะ เบาๆนะ โห เป็นไง อ้าวไม่ชอบเหรอ อ้าวแล้วคูมะหายไปไหนเนี่ยอ้าว อ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าว เฮ้ยคูมะ เอ้าเชโดแมวหายตัวมา อ๋ออยู่นี่ คูมะ กลัวน่ะกลัวนั่นเหรอถามจริง ฮัลโหล อืมฮิเมะกลัวเพราะเสียงดังแน่ๆเลยนี่ เฮ้ยมันนุ่มมากเลยนะลูก ลองดูลองดู นี่เห็นไหม ชอบไหม <laughs> ไม่ชอบเหรอ โอเคเดี๋ยวไปลองเอาแมวตัวอื่นขึ้นมาดู โมเอะ โมเอะโมเอะโมเอะ จิบ เอางง งงอะไรกันน่ะโมเอะ มามานี่มา อุ้ยโอ้โหหัวใจโอ้โหเต้นรัวมาก เป็นไงมั่ง ไม่ชอบเหรอเฮ้ยแต่มันนั่งสบายมากเลยนะเนี่ย โหนั่งแบบ สบายสุดๆไปเลย แต่แมวมันกลัวเดี๋ยวลองปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะหาตอนที่แบบมัน นั่งแบบมันขึ้นไปนั่งเองดีๆอ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมจะลองหาตอนนั้นดูนะฮะท่านผู้ชม แล้ว ฮิเมะ อย่าเพิ่งลงเพิ่งนั่งเอง ไปขึ้นมาแล้ว โอ้ ทำไมอ่ะโอ้โห โอ้ยโดดลงมา ขึ้นมาเองฮิเมะ ทำไรอ่ะ โอ้มันถูหมดเลยเว้ยมันแบบมันเอาหัวถูอะไรแบบ เก้าอี้หมดเลยอ่ะแป๊บนึงนะทำอะไรลูก อืมถูใหญ่เลย หาลุกนิ่งเลย
ให้ดูอะไร
ทำไมมันอย่างนั้นน่ะ
มันไกวไงมันก็เลยแบบเอ๊ะ
ทำไมมันเก่งอ่ะ
จะลงแล้วดี ไม่สนใจ เนี่ยขึ้นไปเลย
เก่งเก่งเก่งสุดๆไปเลย เฮ้ยมันมัน เฮ้ยแม่ แม่มันนอนแล้ว ใช่ไหม
เก็บขา
<laughs> แล้วว่าจะนั่งยังไงอะ แม่
มันมองหลับตาแล้วก็มอง
มันชอบแกว่งๆเหรอ ทำหน้าอย่างนั้นหมายความว่าไงอะ
ปิง
เหรอ เฟียเห็นยัง
ไม่จะเอาเข้ามาหรอก
อาเฟียขึ้นมาแล้ว ฮิเมะมันไม่ยอมลงเลยฮะท่านผู้ชม เอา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 เฟีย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 ขาลูกขาขา เอานอนแล้วอ่ะ เขานอนแล้ว โอ้ นึกว่าจะนอนแล้วซะอีกเฟียเฮ้ยแต่ฮิเมะมันไม่ยอมไปไหนเลยนะเนี่ย จริงจัง นานแล้วนะ เฮ้ยลูกจะยึดตรงนี้เหรอฮิเมะจะยึดเหรอ หึชอบเหรอหึ ชอบตรงนี้ใช่ไหม ผมนอนเล่นอยู่ฮะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อยู่ดีมันขึ้นไปข้างบน ตายเถอะ คุมะ ปิงไปทำไม จิ้มพุง <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไหนดูดิ ฮัลโหลขึ้นมาทำอะไรเนี่ย คุมะ <laughs> ไม่กลัวเหรอ เหรอ นี่ผ่านมาประมาณ สามสี่ วันแล้วฮะ มันเริ่มปีนกันแล้ว ลงไหมลูก ครับ อะไร จะลง อ่ะเดี๋ยวจับไว้ให้ลงมา ลงเลย อ่ะปีนหลังก็ได้ปีนไหล่ก็ได้มา ลงมา จะลงไหมเนี่ย ถามจริง กลด้วย ฮัลโหล อะไรจะลงเหรอฮัลโหล จะลงใช่ไหมเนี่ย มา ฮัลโหล ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผมชิม่อนเองนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานนะฮะ คือแบบคลิปนี้คือคลิปที่ดองไว้เมื่อสองเดือนก่อนนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ปิดเทอมได้แค่สองอาทิตย์เอง สุดยอดไปเลย แล้วผมจะมานั่งตัดคลิปที่ดองไว้ตั้งแต่เล่นเคนชินอ่ะ คือว่าตอนเนี้ยตั้งแต่ปิดเทอมมาเนี่ย ผมติดเคนชินกับติดเทอร์เรียมากเลย แล้วก็เล่นเกม แล้วก็ดูการ์ตูนอะแบบกูไม่ได้ทำคลิปเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหม คือก็ก็แบบเห็นในคลิปมันง่วงๆอ่ะ แบบง่วงอ่ะ แบบมันดูง่วงมากอ่ะ <laughs> เออนะ แล้วก็ต่อก็ ก็นี่คือคลิปที่อัดไว้นะ เดี๋ยวก็จะมีอีกสองสามคลิปแล้วผมก็จะเออเอาคลิปมาลงนะ แล้วก็ตัดภาพไปที่ เดี๋ยวจะปิดคลิปตัดภาพไปที่แมว ผมถ่ายแมวมาตอนที่นอนอยู่บนไอ้นี่นะฮะ ไอ้กุกุ เกาเกาเกาเก้าอี้แขวนเออนั่นแหละเรียกอะไรก็ได้ อืม ก็สุดนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ